การประกอบพิธีเททองหล่อองค์พุทธปฏิมา ประจำวัดบูรพาโคกเครือได้ประกอบพิธีเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น บัดนี้จะได้เข้าสู่พิธีมหาพุทธาภิเษก ตั้งสัตยาธิษฐานอธิษฐานจิตวัตถุมงคล รุ่นเหนือดวงเหรียญราชาโชคและเหรียญเจริญพร ทั้งสามผู้สร้างโดยมี คุณอุทิศ เสรคามเป็นผู้สร้างรุ่น ราชาโชค ตลอดทั้งเหรียญรุ่นเจริญพรตู้ร้อยเอ็ด เกษตรวัดท่าสะแบง แต่ร่วมสร้างตู้ร้อยเอ็ดนี่เป็นธรรมดาได้สร้างเหรียญหลวงปู่ศิลา ก็ดังรุ่นสมปรารถนา กับในเขตพรมแดงในราชวัตรจันทร์เรียนเชิญได้หาที่นั่งใหม่นะครับทุกท่านครับ แต่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ ในพรมแดง ที่นั่งอยู่ถ้าเป็นพระก็นั่งได้ถ้าเป็นโยมหาที่นั่งใหม่นะครับ ที่นั่งของพระสงฆ์ แต่เรียนเชิญนะครับขออนุญาตนะครับได้หาที่นั่งใหม่นะครับลุกไปนั่งสวดแทนพระครับ เรียนเชิญหาที่นั่งใหม่ครับผม หลวงพ่อเดชพระคุณพระคณาจารย์จะได้ขึ้นนั่งประจำบท โอกาสถวาย องค์หลวงปู่นะครับ องค์หลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่ จะ ก็ ปฏิองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทในมณฑลพิธี นะครับ องค์หลวงปู่เจ้าคุณมหาสุนันท์สุภาจโรปริยธรรม7 ประโยค เป็นพระครูสุเทพ ตัวเจ้า ปัจจุบันนี้ก็เป็นเทพ ปู่เจ้าคุณ วัดเทพบุรณารามที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้า ที่หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าถึงสองรูป ที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวัชรนิมิตหลวงปู่เจ้าคุณบัวศรี ที่ท่าน สุทธิธรรมโสภณรูปนี้โด่งดังแถวมาเลเซีย แต่ไต้หวันสิงคโปร์ยังจะได้ใช้ประกาศเป็นพระเจ้าพิชาของกาฬสินธุ์ แต่ท่านพระอาจารย์แว่น ธรรมรกิจโตเมตตานุเคราะห์มาท่านพระท่านจิตบ้านไทยเวียงเกียงถึงว่าหลวงปู่มหาศิลาได้เป็นพ่อลูกมาผู้ชาคุณ หลวงปู่หลวงอุดมก็จะมงวัดบางเมือง ก็จะได้นั่งบนอธิษฐานจิต หนึ่งในเหรียญคณาจารย์รุ่นหนึ่งตัวของคชาวุธ ในอีสานเครื่องครูอาจารย์ลิงวันจันทร์ต้องมีเหรียญหลวงพ่ออุดม เหรียญหลวงพ่อวัดปลาแดง เนี่ย คุณแม่ชีเรื่องแม่ชี เจินทาเรื่องงาม ก็เมตตานุเคราะห์ หลวงพ่อมโนชัยมโนพระโร นะครับเราท่านทั้งหลายองค์หลวงพ่อมหาธรรมยาน พระมหาวราวุฒิติธโรวัดหลวงพ่อพระสวย ได้มาร่วมพิธีที่สำคัญที่โด่งดังไปตลอดผู้สร้างตำนานพระปิดตารวยไม่ยั้งหลวงปู่ศิลา แต่สร้างพระปิดตาให้แล้วแขนหลวงพ่อก็จะมี เนี่ย ครับ ตอนนี้เดี๋ยวหลวงปู่เมตตาเราแล้วเราก็ ปู่ได้พักอริยบทนะครับ ให้หลวงปู่ได้พักอริยบทคู่ นะครับเดี๋ยวเพิ่งรบกวนท่านนะครับ จะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ เราจะได้เข้าสู่พิธีพุทธาภิเษก ครับเรียนเชิญนะครับ พี่น้องออกมาเนอะนะครับอยู่ทางด้านทางหลวงปู่นะครับ ครับ พี่น้องบัดนี้ พี่น้องก็ไปหลังเสาเด้อพี่น้องครับไปนั่งข้างหลังครับไปนั่งข้างหลังนะครับพี่น้องครับ ครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ความเกี่ยวข้องนะครับผู้สมโตไอ้พวกเรา กับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ กับ เดี๋ยวเรียนเชิญออกหลังเด้อครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวไปที่ข้างหลังก่อนนะครับเดี๋ยวว่าจะได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษก นะครับ ทางข้างหลังนะครับ ครับ ทางข้างหลังนะครับ
โอเค ขอโอกาสเวลาเวลาท่านผู้รักษาศีลใจทั้งหลาย ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนพิธีการมหาพุทธาภิเษกแล้ว ถ้าเราน้อมบูชาในคุณของพระมหาเถระทุกรูป ให้บุญทุกท่านกลับเข้าที่ของตัวเอง ยกเว้นเฉพาะที่เป็นพระเจ้าหน้าที่ที่ติดป้ายเอาไว้ ตอนนี้เป็นเชิญนั่งห้องด้วยนั่งให้เรียบร้อย เพื่อในขั้นตอนพิธีการก็ได้เวลาเป็นตัวมงคลแล้วก็จะได้กราบอาราธนาองค์พระเดชพระคุณ ผู้เป็นประธานและเมตตาจุดเทียนไข ตอนนี้องค์หลวงปู่ศิลาตลอดถึงพระมหาเถระที่เป็นพระนั่งอธิษฐานจิตจำนวน11รูปได้ประจำมณฑลพิธีแล้ว ตอนนี้งดพักให้ลูกศิษย์เข้ากราบองค์หลวงปู่ศิลา ไม่ฉะนั้นจะเกิดความไม่เรียบร้อยเราจะไม่ได้ประกอบพิธี ถ้าเราเห็นว่าเป็นเวลามงคลดลฤกษ์ในการประกอบพิธีแล้วให้ทุกท่านสาธุการขึ้น3 ครั้งแล้วก็อยู่ในความสงบท่านใดที่เดินอยู่ขอให้นั่งลงทั้งหมดเลย
สาธุ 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 ตอนนี้ผู้ในทางนี้ในรูปแบบนี่แหละจะมากันร่วมออกจากรอบพื้นที่ทั้งหมดครับพี่น้องครับ กับเพื่อนนะครับเพื่อนนะข้างหลัง นะครับข้างหลังพระพุทธเจ้านะครับ แต่นานๆจะได้รับตัวแค่คนนี้ กับ ทุกท่านครับ ให้พาคนในจุดภาพที่งดงาม การพิธีพุทธาภิเษกก็ต้องเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอความอนุเคราะห์ ทุกท่าน ได้ ออกก่อนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ
ตอนนี้มองดูแล้วกันว่าคนที่นั่งอยู่คือคนนั้นแหละกำลังทำตอนนี้ หมู่คณะองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านนั่งที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเข้าสู่พิธีการเรียนเชิญด้านในศาลา งดพักจากองค์ครูบาอาจารย์สักครู่หนึ่ง เห็นใจคุณโยมทั้งหลายมาร่วมพิธีพุทธาภิเษกถวายเป็นอาจริยบูชาแด่คุณหลวงปู่เวิร์นเรา บางคนบางท่านก็อยากเข้ากราบองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่เนื่องด้วยว่าตอนนี้เวลาเราล่วงมามากตามฤกษ์ที่หลวงปู่วางไว้ก็คือ 13:39 น.จะได้ประกอบพิธีซึ่งอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้กราบพระรัตนาองค์พระเดชพระคุณ พระธรรมวชิระ นิวิตที่ปรึกษาเจ้าหน้าภาค 9องค์ประธานในพิธีได้เมตตาจุดเทียนชัยหลังจากนั้นพระจตุรวัตรสี่รูปก็จะได้สวดพระคาถาพุทธาภิเษกตามลำดับ วันนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคลฤกษ์มอบให้กับศาสนพิธีกรได้นำเข้าสู่ขั้นตอนพิธีการสืบไป
จิตพระรัตนา พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรม พระเดชพระคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9ธรรมนุ พระเดชพระคุณเจ้าคุณประธานสงฆ์ได้เมตตาประกอบพิธีเจิมเทียนชัย ประกอบพิธี จุดเทียนชัย
นี่ขอเอาเส้นหนึ่งก็ได้อยากได้
ตอนนี้พร้อมแล้วก็ผมก็กราบพระรัตนาพระเดชพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
นี่จ้าเลยเอาเส้นหนึ่งได้อยู่แหละนี่ไหม ขอแม่เอาเส้นหนึ่งน่ะเส้นฟาง เออแม่แม่เอาเลย แบ่งกัน แล้วเนี่ยแล้วน้ำเส้นนึงยาย
ขอมานะครับจุดการไปสวดและก็ยังพัฒนาพระพุทธเจ้านะครับเจ้าหน้าที่ ประมาณนะครับส่วนที่จุดเทียน ส่วนวันนี้จะประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษก เรียนพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระโสภณวินัยวัฒน์หลวงปู่เวิน คุเณสโก เหรียญเหนือดวงตั้งโดยอาจารย์ลิ้นขอนแก่นเหรียญราชาโชคตั้งโดยอาทิตย์สารคาม เหรียญเจริญพรตั้งโดยตัวโลก วันนี้พร้อมแล้วขอ สมเด็จพระมหานาถสัพพะวะทั้งตัวพระองค์ ได้สวดสาธยายพระคาถาสุดดวงใจเป็นลำดับสืบต่อไป